โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรามาพบกันใน map Street Night นะคะ บางจาก นี่มันอาจจะเป็นอ่านว่าบางกอกก็ได้ทุกคน เส้นตรงยามค่ำคืนนะทุกคน แบบนี้เคยดังด้วยนะคะ แต่ว่า ไม่รู้อ่ะ มันเป็นแบบ ขี่รถ ใช่ ขี่รถแบบ พบสิ่งผิดปกติแบบ พบสิ่งผิดปกติน่าจะให้เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วแบบ ถ้าไม่พบสิ่งปกติให้เลี้ยวไปทางขวาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองไปเล่นดูก่อนทุกคน ไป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  ไป เรา5 วินะทุกคน 4 3 2 1 โอเค โหลดจริงสักครู่นะทุกคน สคริปต์ นะทุกคน เฮ้ยลืมกดแปลภาษาช่างมัน เอ้าเดี๋ยว เสียงก็เปิดสุดอยู่นี่ อันนี้คือเผลอกดเปลี่ยนเป็นภาษานี้นะ อันนี้ก็เริ่มมาก็จะเป็นแบบเที่ยงคืน
ลมเย็นพัดมา
อย่า ขอร้องล่ะ นี่บางจากเราก็ต้องแบบดูรอบๆด้วยว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ เที่ยงคืนน่าจะไม่มีหรอกมั้ง เปิดเพลงไปด้วยดีกว่าทุกคน
ลมเย็นพัดมา
เปิดเพลงเริ่มก่อน
แสงจันทร์ส่องเข้ามา
ไม่ดีกว่ากลัวติดลิขสิทธิ์นะฮะ แต่ว่าคืนแรกน่าจะไม่ใช่คืนแรกสิเที่ยงคืนน่าจะ ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ถึงแล้วเอ๊ะอะไรอ่ะ หากมีอะไรผิดปกติเลี้ยวขวา ก็ไม่มี ก็เลี้ยวซ้าย ทุกคน โอเค ตีหนึ่งแล้ว บางจาก ไม่น่าจะมีอะไรนะทุกคนตีหนึ่ง เอ๊ะ ทุกคนครับเมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหม เฮ้ย ไม่มีเลย ไม่มีเลยเปิดไฟหน่อยดีกว่ากลัว โอ๊ย มีทุกคน แน่นอนเมื่อกี้เห็นอยู่ เป็นนางรำทุกคน เร็วๆตกก็พอเรา เกือบแตก มาละตี 2อ๋อ บางจากเดิมไปแบบเร็ว ต้องดูด้วยว่ามีอะไรตกปิดผิด ว้าย หัวใจจะวาย โอเค ทุกคนทำใจแล้ว <laughs> โอ้ ไปกันต่อเมื่อกี้แบบ อีดอ่ะเบรก ปุ๊บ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 โอเค เมื่อกี้ ตกใจเสียงแบบ มากเลย อุ้ย เอาเกิดอะไรขึ้น ไปดีกว่าไปดีกว่า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ รีบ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  เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้มีแหละอันนี้มีแหละ มีแหละ เฮ้ยอย่าตกอย่าตก โอเคโอเค โอเค ตีสี่ตีสี่ ตีสี่ไหม อ้าว อ๋อตีสี่ทุกคน อ๋อ เมาโหล ปึ๊บ ตีสี่ตีสี่ ฮะ ตอนแรกเป็นไฟสีขาวใช่ไหม ตอนแรกเป็นไฟ สีขาวจำได้คน อันนี้มีอะไรผิดปกติแน่นอน ทำไมมันจะมีทุกตีเลยหรือ ปึ๊บ โอเคศาลเจ้า <laughs> ศาลเจ้าซีบรามาลาย อ่ะค่อยๆเลี้ยวทุกคนเราเป็นคนไม่ค่อยรีบนะฮะ อ่ะตี 5แล้ว มีอะไรผิดปกติหรือไม่ น่าจะมีได้แหละ ตีห้าตีห้า ปึ๊บอ่ะไม่มีเหรอแต่ว่ามันอาจจะมีก็ได้ทุกคนตอนนี้แบบ อาจจะมีก็ได้อย่าตกอย่าตก ขอร้อง ขอร้อง ไม่มี โอเคโอเค ไม่มีใช่ไหม ถ้ามีล่ะไม่น่ามีหรอกเมื่อกี้เห็นอยู่เฮ้ย ได้ไหม6 โมง เอ้าฮะ มันมีอะไรเมื่อกี้ <laughs> เอาใหม่ก็ได้ บางจาก เที่ยงคืนน่าจะไม่มีอะไรหรอก ไปกันเรื่อยๆเลย ไปกันเรื่อยๆเลยทุกคน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อุ้ยโอเค ไม่มีมั้ง แอบกลัวทุกคน โอ้โอ้ เที่ยงคืนผ่านไปได้ด้วยดีต่อไปก็ตีหนึ่งโอเคตีหนึ่งแล้ว บางจ้าเหมือนเดิมใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ อะไรอ่ะ ทุกคน <laughs> ตุบอีกแล้วมาเริ่มใหม่ก็ได้รีเวอร์ไม่ได้สิ restart ก็ได้ ขึ้นฟ้าไปแล้วทุกคนเป็นแบบ นึกว่าจะตกนรกซะอีก ช่างมันไม่เป็นไร บางจ้า จี๊ดไม่มี คิดแบบรวดเร็วทันใจทุกคนไม่น่าจะมีอะไรหรอกหรือเปล่าไม่มี จะมีอะไรหรอ เที่ยงคืนเอง แบบ ตีหนึ่งนะจอยยังไงแล้วหรือเปล่า ไปดูสิ ทุกคนน่ากลัว ทุกคนอะไรอ่ะเปรตเหรอ มีแน่นอนทุกคนแล้วถ้ากล้องเป็นอะไรเนี่ย มีแน่นอนทุกคนไม่มี เมื่อกี้เปรตเหรอใช่ไหม มีโอเค ถ้ามันขี่เขายากจังวะ โอเค อ้าวโอเค ตีสองน่าจะมีแล้วน่าจะแบบมีมากๆด้วย บางจ้าเหมือนเดิมตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับแล้วอีกอันหนึ่ง อ่ะไม่มี ไม่น่าจะมีอะไร อันนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เลี้ยวเลี้ยวดิอ๋อ <laughs> นึกว่าจะตกซะแล้วทุกคน อ้าว มันมีอะไร มันมีอะไร <gasps> มีทุกคน บางจาก มันจะมีอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนี่ ทุกคน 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 เอฟ โอเค อ๋อ อันนี้ไม่มี <laughs> ก็บ้าแล้ว มัน ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้มองหน้ารถอะ ถ้ามองหน้ารถดิ รถบุกปิวแน่นอน เมื่อกี้อะไรผีผ้าเหรอ โอเค ที่หนึ่งแล้ว บางจาก ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค อ้าว อันนี้มีนะทุกคนตกเหว โอ้ยตกเหวอีกแล้ว จะเล่นรอดกี่โมงเนี่ย ดีไซน์ก็ได้ รีเวิล รีเวิล กี่ปี เอาดี เล่นมา10นาทีแล้ว บางจาก เที่ยงคืนไม่น่าจะมีอะไร ไปเลย ไปเลย ก็หักเลี้ยวหักหลบ บลาบลา เจ้าพ่อม้าลาย เจ้าพ่อซีบรา โอเค นึกว่าจะตกอยู่แล้ว <laughs> เอาจริงมันน่ากลัวมากเลยนะ ไปกลับได้ไหม ตีหนึ่งไปกันต่อ ทุกคนว่ามันจะมีอะไรไหม โอเค มันมีแน่นอน มีแน่นอนเมื่อกี้ มันจะมีอะไรหายไปสักอย่างนั่นแหละ โอเค ถูกไหม อ่ะ ถูก เราต้องแบบสังเกตตรงนั้นด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมแบบไม่เป็นหนึ่งนะ โอเค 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 ไม่มี โอเค ไม่หาย น่ากลัว โอเค อันนี้ไม่มี จริงๆมันไม่เล่นยากหรอกทุกคน แต่ว่าตกเหวตายตลอดเลย มันไม่ใช่เหวหรอก มันคือหน้าผาใช่ไหม บางจาก ตี 3 อ้าว ทุกคน งั้นก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย กดปิดคลิปไม่ได้อีกแล้ว